สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความเป็นมาและวิวัฒนาการของดนตรีไทย ดนตรีไทยในประวัติศาสตร์ ดนตรีไทยถือกำเนิดมาก่อนสมัยยุคประวัติศาสตร์ไทย และเริ่มปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อสมัยสุโขทัย หลังจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาใช้ ซึ่งมีปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดีและเอกสารทางประวัติศาสตร์ สมัยสุโขทัยในสมัยนี้เป็นยุคที่เริ่มประดิษฐ์อักษรไทย ทำให้สามารถบันทึกเหตุการณ์ต่างๆไว้ให้คนอื่นๆได้รับรู้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้แก่ หนังสือไตรภูมิพระร่วง ศิลาจารึก เราจึงทราบว่าดนตรีในสมัยนี้มีลักษณะเป็นการขับลำนำร้องเล่นเป็นอย่างพื้นเมือง สมัยอยุธยา เรื่องราวของดนตรีในยุคนี้ปรากฏอยู่ในมณเฑียรบาลที่กล่าวถึงดนตรีไทยในชนิดต่างๆ นอกจากนี้สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปรากฏข้อห้ามตอนหนึ่งว่า ห้ามร้องเพลงเรือ เป่าขลุ่ย เป่าปี่ สีซอ ดีดกระจับปี่ ดีดจะเข้ ตีโทนทับในเขตพระราชฐาน แสดงให้เห็นว่าสมัยนี้ดนตรีไทยเป็นที่นิยมกันมาก แม้ในเขตพระราชฐาน ก็ยังมีคนไปร้องเพลงและเล่นดนตรีกันเป็นอย่างเอิกเกริกเกินพอดี จนกระทั่งพระมหากษัตริย์ต้องทรงออกกฎมณเฑียรบาลดังกล่าว สมัยธนบุรี สมัยนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้า ปี และเป็นสมัยที่กำลังก่อร่างสร้างเมือง ป้องกันประเทศ มีสงครามบ่อยครั้งดนตรีไทยจึงไม่ปรากฏเป็นหลักฐานว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาขึ้นอย่างไรนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์เป็นสมัยที่ผ่านพ้นจากภาวะสงครามและมีการก่อสร้างเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น ดนตรีไทยจึงมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอีกครั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการดนตรีไทยสมัยต่างๆ ดนตรีไทยมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องจากอดีตสู่ปัจจุบัน โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับยุคสมัย แบ่งออกเป็นสองช่วงดังนี้ ช่วงสุโขทัยถึงธนบุรี สมัยสุโขทัย วงดนตรีไทยสมัยสุโขทัยสันนิษฐานว่าน่าจะมีดังนี้คือ วงหนึ่ง วงบรรเลงพิณประกอบด้วยผู้เล่นหนึ่งคน ทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้อง ลักษณะคล้ายกับขับลำนำ สอง วงขับไม้ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคน ได้แก่คนขับลำนำ คนสีซอสามสาย คนไกวบันดอก สาม วงปี่พาทย์มีลักษณะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้ามีสองประเภทคือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบาประกอบด้วยปี่ใน กลองชาตรี โทนหรือทับ ฆ้องคู่ ฉิ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักประกอบด้วยปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด และฉิ่ง สมัยอยุธยานะคะ มีดังนี้มีวงปี่พาทย์มีลักษณะเป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้าแบบเดียวกับสมัยสุโขทัย และมีระนาดเอกเพิ่มเข้ามา สอง วงมโหรีเป็นวงดนตรีที่ร่วมเอาการบรรเลงพิณและการขับไม้ ซึ่งมีมาแต่โบราณเข้าด้วยกันเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยอยุธยา มีเครื่องดนตรีสี่ชิ้นคือซอสามสาย กระจับปี่ กรับพวง ผู้ขับร้องเป็นผู้ตีกับพวง มีทับและโทนเป็นเครื่องคุมจังหวะ ต่อมาได้พัฒนาเป็นวงมโหรีเครื่องหก เพิ่มเครื่องดนตรีอีกสองชิ้นคือรำมนาสำหรับตีกับคู่กับโทนนะคะและขลุ่ย ในสมัยธนบุรีในสมัยนี้มีช่วงระยะเวลาอันสั้น เป็นช่วงเวลาที่กำลังสร้างบ้านเมืองและสงครามจึงไม่มีปรากฏว่าดนตรีสมัยนี้มีการพัฒนาอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะจบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูสมัยรัตนโกสินทร์ต่อนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ